สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่ หก แหล่งน้ำและลมฟ้าอากาศ ep หนึ่ง กันนะคะ บทที่หนึ่ง แหล่งน้ำเพื่อชีวิต ครูมีรูปให้นักเรียนดูสองรูป รูปที่หนึ่งกับรูปที่สอง นักเรียนสังเกตสิคะ ว่านักเรียนควรปฏิบัติตามรูปไหน ได้คำตอบหรือยังคะ ถ้าได้แล้วไปเลยค่ะ อ่า เราควรปฏิบัติตามรูปที่หนึ่งนะคะ เพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่ารูปที่หนึ่งเขาใช้น้ำประมาณ สามสิบ ลิตร แต่รูปที่สองใช้น้ำตั้ง หกสิบ ลิตรแน่ แสดงว่าการอาบน้ำแบบฝักบัวทำให้เราประหยัดน้ำขึ้นเยอะเลยนะคะ ต่อไป ใครทราบบ้างว่าแหล่งน้ำคืออะไร ไหนลองตอบครูมาสิ ใครได้คำตอบแล้ว โอเค แหล่งน้ำก็คือบริเวณบนผิวโลกที่มีน้ำอยู่ร่วมกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งมีทั้งน้ำเค็มและก็น้ำจืด นักเรียนคะ เราสามารถใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำได้อย่างไรบ้างคะ อะไรนะ อ่า เราสามารถใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำได้ทั้งการเกษตร เช่นการรดน้ำต้นไม้ การคมนาคม ก็คือการเดินเรือ แล้วก็ด้านอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ น้ำบนโลกของเรา น้ำเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีมากที่สุดในโลกเลยนะคะ ครอบคลุมพื้นที่ สามในสี่ส่วนของผืนผิวโลกเลยนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นน้ำเค็ม นักเรียนสังเกตรูปลูกโลกนี้นะคะ บริเวณสีน้ำเงินจะเป็นน้ำ แล้วก็บริเวณสีเขียวจะเป็นผืนดินค่ะ เห็นไหมคะว่าน้ำมีเยอะกว่าผืนดินมากๆเลย น้ำบนโลกของเรานะคะ ส่วนใหญ่เป็นน้ำเค็มค่ะ มีตั้ง เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ส่วน น้ำจืดแค่ สองจุดห้า ส่วนเองค่ะ เรามาดูน้ำจืดกันดีกว่าค่ะ น้ำจืดส่วนใหญ่จะอยู่ในรูปของน้ำแข็งที่อยู่ขั้วโลก ซึ่งมนุษย์จะนำมาใช้ได้ยากมากๆเลยค่ะ แต่น้ำจืดที่มนุษย์สามารถนำมาใช้ได้ ซึ่งมีปริมาณน้อยมาก เราจะพบได้จากแหล่งน้ำ ลำคลอง หนอง บึง หรือน้ำใต้ดินค่ะแหล่งน้ำบนโลกเราสามารถพบได้จากสองที่ด้วยกันนะคะ ก็คือแหล่งน้ำผิวดิน ก็คือจะอยู่บนผิวโลกเลย ตัวอย่างเช่นน้ำทะเล แม่น้ำ มหาสมุทร คลอง บึง แหล่งน้ำใต้ดิน เช่นน้ำบาดาลค่ะ เวลาเราจะใช้น้ำบาดาลนะคะ เราต้องเจาะดินลงไปลึกมากๆเลยนะคะ ต่อไปครูมีกิจกรรมฝึกสมองมาให้นักเรียนทำค่ะ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง น้ำชนิดใดมีมากที่สุดในโลก น้ำชนิดใดมีมากที่สุดในโลก กอไก่น้ำจืด ขอไข่น้ำเค็ม ใครตอบกอไก่บ้างเอ่ย และใครตอบขอไข่ เดี๋ยวครูเฉลยค่ะ เฉลย น้ำชนิดใดมีมากที่สุดในโลกก็คือน้ำเค็มค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อใดเป็นแหล่งน้ำผิวดินทั้งหมด ข้อใดเป็นแหล่งน้ำผิวดินทั้งหมด นักเรียนคิดดีๆนะคะ ระวังโดนหลอก กอไก่ค่ะ มหาสมุทรแม่น้ำ ขอไข่น้ำบาดาลบึง ได้คำตอบหรือยังคะ เฉลย กอไก่นั่นเองค่ะ มหาสมุทรกับแม่น้ำจะเป็นแหล่งน้ำผิวดินนะคะ แต่น้ำบาดาลจะเป็นแหล่งน้ำใต้ดินนะคะเด็กๆ สุดท้ายนี้ครูไม่ลืม ครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์นะคะ เปิดไปหน้า สี่สิบ กับหน้า สี่สิบเอ็ด เลยค่ะ ให้ทำตอนนี้เลยนะคะ ทำตอนนี้เลยค่ะ ตอนนี้เลย ใครไม่ทำเดี๋ยวครูตามไปถึงบ้านเลยนะ ใครทำเสร็จแล้วเดี๋ยวครูจะเรียกทางไลน์นะคะ หรือว่าใครไม่เข้าใจตรงไหน สามารถถามครูได้ในไลน์กลุ่มนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ